โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนายโจ้นะครับ ช่องของคนรักในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ช่องของคุณรักในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ ทุกคนครับ ก็วันนี้จะไป ขี่รถกันซะหน่อย หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปประมาณ สองสาม วัน เพราะว่า แบต GoPro ผมมันบวม หลังจากไปคาเฟ่ล่าสุดมานะทุกคน ถ่ายนาน มันเกิดการร้อนแล้วมันบวมแล้วเวลาผมดึงออกนะครับ ทุกคนมัน มันติดดึงไม่ออก ผมก็เลยดึงออกได้ก็เขวี้ยงทิ้งเลย <laughs> แล้วก็สั่งแบตมาใหม่ครับทุกคน สั่งมาสองก้อนนะสำรองไว้เลยคราวนี้ แต่จะใช้แค่ทีละก้อนพอเพราะว่า ต้องใช้ให้พังก่อนเนาะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายอันยาวนานเท่าไหร่ครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เราจะไปขี่รถเล่นกันหน่อยนะครับ ขี่ไปทาง สุนีแกรนนะ ตึกสุนีแกรน โรงแรมสุนี มาดูบรรยากาศ ตอนสี่โมงเย็นรถจะติด หรือเปล่า หรือจะอะไรยังไง จะออกไปเส้นถนน ตลาดหนองบัวนะทุกคน เฮ้ยอันนี้มันน้ำอะไรวะ โอเคทุกคน โอ้น้ำอะไรวะ ตอนนี้ก็บรรยากาศถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ สี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที เดี๋ยวพาขี่รถไปทางตึกสุนีแกนทาวเวอร์นะทุกคน เส้นทางในปัจจุบันนี้ดีหรือเปล่า นี่เป็นวงเวียนวัดใจนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากเลย ก็ถือโอกาสมา test แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะ เป็นแบตเอ่อของ อะไรวะ เป็นเลขสิบสองครับทุกคน มันใช้กับ GoPro เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนผมสั่งมา ซื้อได้มาสามร้อยกว่าบาทนะ ต่อก้อน สามร้อยเกือบสี่ร้อยนั่นแหละทุกคน มา test ดู เพราะว่าซื้อแบตจริงมาประมาณสองก้อนแล้ว เฟี้ยงทิ้งทั้งหมดเลย เพราะว่ามันบวมทุกคน มันยังบวมเหมือนเดิม คราวนี้ผมก็ได้ความรู้ใหม่ๆด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่า เวลา ใช้กล้องเสร็จ อย่าเพิ่งชาร์จไว้ให้เต็มทุกคนไม่ต้องชาร์จ ก่อนใช้ค่อยชาร์จ อืม สมมติว่า เอ่ วันนี้จะไปสักสี่โมงเย็นอ่ะเออก็ต้องชาร์จไว้ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเงี้ยให้มันเต็ม แล้วค่อยเอาออกมาใช้อีกทีหนึ่งแบตมันจะไม่ร้อนแล้วก็แบตมันจะไม่บวมนะหากใครใช้ GoPro ก็จะมีปัญหาเหมือนผมเนี่ยทุกคนเพราะว่าดูในคลิปแล้วก็มีแต่ปัญหาเดิมๆแบตร้อนเครื่อง overheat นะทุกคน น่าจะเก็บตังค์ซื้อเป็น กล้องใหม่นะเดี๋ยวหาตังค์ก่อนทุกคนน่าจะหลายปีอยู่ <laughs> ใจจริงก็อยากได้กล้องตัวใหม่อ่าอะไรนะ Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ห้า ทุกคนที่ออกมาใหม่ แต่ก็ค่อนข้างจะตัดต่อยุ่งยาก แต่มันดีไงเวลาแบบเราถ่าย มันก็จะได้ช็อตแบบ สวยๆด้วยไงแบบเราแบบเผลอๆแบบไม่ได้หันซ้ายหันขวาเงี้ย เหมือนผมเนี่ยติดติดกล้องไว้บนคอเนาะเพราะว่าติดไว้หมวกกันน็อกไม่ได้ มันหนักมากเลย รู้สึกว่าปวดคอเวลาแบบขี่รถนานๆอีกอย่างหนึ่งหมวกกันน็อกผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่ด้วยมันมันหลวมทุกคน อืม วันนี้อากาศดีนะ ไม่มีฝนเลย แบบแดดแจ้งมากเลย ตอนนี้ก็มาถึงเอ่อ ถนน หนองวัวแล้วทุกคนก็จะไป ขี่ผ่านวัดพระธาตุหนองบัวด้วยนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลเหมือนกันนะครับทุกคน วัดพระธาตุหนองบัว ที่มีองค์พญานาคสวยมาก ตอนนี้ผมถ่ายความคมชัดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เค นะครับ แบตเตอรี่ที่ได้มาก็ยังไม่ได้ชาร์จนะเพราะว่ามันมีอยู่ ในตัวแบตอยู่แล้วส่งมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็มาดูจาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถ่ายเนี่ยตั้งแต่ออกมา ออกมาจากบ้าน มันจะหมดกี่เปอร์เซ็นต์เนาะผมก็มา test ด้วย ว่างๆก็มาขี่รถเล่นด้วยกันนะครับทุกคน เผื่อใครแบบอยากมาขี่รถเล่นกับนายโจ้นะ ก็สามารถ inbox ทักมาได้ ใต้คอมเมนต์เลยทุกคนเดี๋ยว นัดแนะกัน ก็หากใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นครอบครัว ของคนรักในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับอืม เดี๋ยวจะพาไป เส้นสุนีพาวเวอร์แล้วก็ออกไปทางหอนาฬิกานะวันนี้ ว่างไม่ได้นะต้องมาแบบขับขี่รถเล่นนะ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับของไบเกอร์นะ หากใครรักในการขับขี่จริงๆแล้วมันมีความสุขนะทุกคน ว่าสาวๆคือแบบเอ้ยผู้สาว จ๊ะเอ๋ ตอนนี้อยู่ไฟแดงสามแยกหนองบัวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวา ก็จะไปทางซุนีแกรนด์ทาวเวอร์ ก็ส่วนมากนะผมก็จะขับขี่ในเมืองนี่แหละครับทุกคนไม่ค่อยได้ไปแบบ ไกลๆนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะไปขี่รถเล่นแบบไกลๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สิบหกนาฬิการถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ยังดูแล้วยังเป็นแบบโล่งๆอยู่เลย เห็นเห็นกระจกเล็กๆแบบนี้มองชัดมากเลยนะ เออมองชัดมากเลยนะเห็นทุกอย่างเลยนะไอ้กระจกตัวกลมๆนะ มันสามารถมองเห็นได้แบบ ลึกแล้วก็ไกลมากเลยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตลาดคนเดินนะทุกคนที่สุนี คือตอนนี้แดดแรงมากเลย ว้าวฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์ ยังไม่ได้ไปดูฟอร์ซ่าเจ็ดห้าศูนย์ตัวใหม่เลยไม่รู้ว่าเข้ามาในเอ่อบิ๊กวิงอุบลแล้วหรือยังเคยทักไปอยู่เขาบอกว่าอ่ามีแต่อะไรนะสั่งสั่งนะครับแล้วก็เขาก็จะ pre-order มาอย่างเงี้ยทุกคน ก็ตัวโชว์ยังไม่มีนะ ถ้าเกิดมีก็จะเข้าไปดูอยู่ทุกคนว่าอ่ารูปลักษณ์จะใหญ่แค่ไหนนะ ดูทุกคนผ่าไฟแดงเฉยเลยโอ้ขี่ลายโพด ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะสงสัยปวดขี้ <laughs> ก็ว่าเขาไม่ได้แล้วเผื่อเขาปวดขี้อย่างหนักทุกคนเออก็เข้าใจเขาอยู่หรอก การขับขี่ก็ต้องแบบ มองดูดีๆนะบางคนเขาแบบผ่าไฟแดงมาเห็นไหมเมื่อกี้ผ่าไฟแดงมาก็อันตรายนะทุกคน ต้องขับขี่ ด้วยการระมัดระวังแล้วก็มองดูดีๆด้วยนะครับ ก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะทุกคนเนาะ อยู่บนถนน ต้องดูให้ดีไม่งั้นจะเกิดอันตราย ตอนนี้ผมก็มาถึงแยก ไฟแดงเนวาดาแล้วทุกคน ผมว่าจะเข้าไปดูร้านหมวกอยู่นะเป็นหมวกกันน็อกทุกคน ร้านจะอยู่ข้างๆเอ่อ เนวาดา ไม่รู้ว่าตอนนี้เอ่อไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาขายหรือเปล่าเนาะ เป็นเอ่อร้านขายหมวก ไม่เปิดทุกคน หรือเขาหยุดมันมันหยุดหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปหอนาฬิกานะ วันนี้เฮ้ยมีตำรวจด้วยทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาทำอะไรไม่รู้ เนี่ยถ้าเกิดผมได้กล้องหกสามหกศูนย์มาเนี่ยมันก็จะได้แบบ วิวดีๆมากเลยนะในการถ่าย สองหนึ่งศูนย์ โอเคไฟเขียวพอดีเลย ว้าว แดดมันจ้าซะเหลือเกิน ตอนนี้ก็ถึงหอหอนาฬิกาแล้วทุกคน มาอุบลต้องเจอหอนาฬิกา อ้าวไม่ทันเลย ติดไฟแดง เอ้ยเราติดตรงร่มๆนี้ได้ไหมวะ เขาจะชนเราไหมวะโอ้ยเรา ไปจอดเลยดีกว่า เดี๋ยวหาว่าขี่มอเตอร์ไซค์ก็กลัวแดดอีกไม่กลัวครับผมไม่กลัว ก็เดี๋ยวจะพาขี่วนไปทาง เอ่อที่ผมทำงานแล้วส่วนผมขายของอยู่ซอยอุปถัมภ์นะหากใครผ่านไปผ่านมาดูคลิปถึงคลิปนี้ก็มาแวะอุดหนุนได้นะผมขายขนมไข่เต่านะครับเป็นขนมไข่เต่านายโจ้นะทุกคน อร่อยมากเลย โปรโมทให้ตัวเองด้วยนะ <laughs> ก็คือผมใส่เกงขาสั้นด้วยนะทุกคนอืม โคตรร้อน <laughs> ใครก็รู้ว่าแดดเมืองไทยมันร้อนมาก ทดสอบกล้องพอดีเลยเจอความร้อนขนาดนี้เข้าไป แล้วก็จะ เครื่องจะร้อนแค่ไหนแบตจะเป็นยังไงนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลนะครับ ฝั่งขวามือ เซเว่นใหญ่ นี่เป็นด้านซ้ายมือเป็นเซเว่นใหญ่ทุกคน ก็แบบนักศึกษาเยอะนะสาวๆเยอะเลยแบบเวลามาพักเที่ยงพักอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบมากิน เค เอฟ ซี มาเซเว่นนั่งเล่นด้วยนะ โอเคผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะทุกคน ไปที่ถนนสุขาอุปถัมภ์ เป็นถนนซอยหากินของผมเอง บางคนน่ะเขาไม่อยากจะจอดนะทุกคนแบบเป็นเพื่อนนี่แหละเห็นกันอยู่นี่แหละเขาไม่อยากจะจอดอยู่นะเพราะว่าเขารู้สึกอายบางคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออเห็นผมแบบขายรถขายขนมรถพ่วงเงี้ยทุกคนเขาก็อายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแบบไม่มีใครแบบจอดทักนะ ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะผมก็ทำอาชีพสุจริตของผมนะทุกคน <laughs> หากิน เลี้ยงครอบครัวนะ ผมไม่ผมไม่เคยอายนะใครจะอายก็ช่างผมไม่อาย <laughs> หากใครมาก็มาแวะอุดหนุนผมได้นะครับผมผมขายอยู่ที่หลังโฮมวันนะเป็นรถพ่วงนะทุกคนรถพ่วงข้างนะผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู พวกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งเท่าไหร่นะสงสัยอากาศร้อนมากนะทุกคน แบบมันน่าจะร้อนมากเลย แบบไม่ค่อยเห็นรถมาวิ่งงานวิ่งอะไรสักอย่างอะ ปกติรถเต็ม สี่โมงห้าโมงเนี่ย นี่ถึงแล้วทุกคนที่หากินของผมทุกคนจะสังเกตอ่าฝั่ง ขวามือนะจะมีร้านเห็นไหมร้านรถพ่วงอ่ะ วันนี้ผมก็ ไม่ได้มาขายนะนี่เห็นไหมทุกคนจะเป็นร้านรถพ่วงนี่แหละของผมขาย อยู่ฝั่งนี้แหละ ขายมาประมาณเจ็ดโมงถึงบ่ายสามทุกคนก็กลับแล้วก็จะเป็นเอ่อ ให้คิวต่อไปที่รอนะครับทุกคนอืม เขาก็จะมาขายเหมือนกันตอนเย็นนี่ขายเต็มเลยนะ เอาง่ายๆคือผัดกันขายอะทุกคน ใคร ขี่ไปขี่มาผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนผมได้นะครับ <laughs> ร้านขนมไข่เต่านายโจ้ต้องลองอร่อยมากเลย โอ้ ยอมรับจริงๆว่าแดดอวน แดดเมืองไทยสุดยอดเหมือนกันนะ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นถนนหมายเลขสองสามหนึ่งนะทุกคนไปศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์ ไปทางนี้แหละ มีความสุข กับการขี่รถนะครับผมช่องผม <laughs> รถมอเตอร์ไซค์คันแรกของผมเลยนะทุกคนเป็นแบบบิ๊กไบค์คันแรกของผมเลย รู้สึก รักมากเลยคันนี้ เพื่อนๆใช้รุ่นอะไรบ้าง ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับด้านล่าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม อันนี้ก็ ที่จับ ที่จับมือถือของ โมโตวูฟ แล้วทุกคน จำไม่ได้แล้วว่าได้มาราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าใช้ดีมากเลย เวลาออกทริปไกลๆไปคนเดียว ไปสองคนกับแฟนเงี้ยก็สามารถดู อ่า จี พี เอส แบบไม่ต้องง้อแฟนเลยว่าให้ดู จี พี เอส ให้ <laughs> เมื่อก่อนเคยไปอะไรนะอนันตาลแคมปิ้งครั้งแรกเนาะ อืม ให้แฟนดู จี พี เอส ให้ ปรากฏว่าเลยซอยทุกคน อืม เลยซอย แบบไม่บอกกันก่อนหน้านะ ผมก็มาร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ มันก็เลย <laughs> ก็ทะเลาะกัน <laughs> คราวนี้ผมก็ไปหาสั่งที่ยึดโทรศัพท์มา ก็สามารถไปเข้าดูหาดูได้นะครับ ผมมีรีวิวไว้อยู่ที่จับกระสะบัดโมโตวูฟตัวนี้ หาดูในช่องผมได้เลย ใช้ดีมาก ขี่ถึงสองร้อยทุกคนนะถ้าเกิดรถใครแรงๆอ่ะ ขี่ถึงสองร้อยไม่มีหลุดตัวนี้ บอกเลย ว้าวทุกคนทำไมวิวมันสวยจังเลย ท้องฟ้า ผมชอบมากเลย ธรรมชาติเรางดงามนะทุกคน ถ้าเกิดเราแบบ หาความงดงามเจอทุกคน ถ้าเกิดเราแบบอะไรนะ มีศิลปะหรือเปล่าเออนั่นแหละ ไปมองดูมันสวยมากเลยนะท้องฟ้า เอาจริงนะ สวยจริงๆโอเคทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หากใครดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าเพื่อนๆใช้รถรุ่นอะไรอยู่นะครับผม รถอะไรก็ไม่เกี่ยวหรอกครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับความสุขของเรา เราชอบแบบไหน เราก็ได้แบบนั้นนะครับ เราชอบยังไงเราก็เลือกแบบนั้นนะทุกคน เมื่อก่อนผมก็ขับเวฟเที่ยวเหมือนกันนะทุกคน แต่ตอนนั้นไม่ได้มีเอ่อ กล้องไว้ถ่ายอะตอนนี้ก็มีรถคันอ่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย ผมก็รู้สึกแบบภูมิใจมากเลยทุกคน ก็เป็นความสุขของผู้ชายอย่างเราเนาะ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับผม สวัสดีครับ